สวัสดีครับพบกับผมนะครับวรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดี ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้าน ประธาน สภานะครับตำบล อบตท่าธงนะครับ อำเภอรามันจังหวัดยะลาก็วันนี้จะมาสำรวจ ระบบประปาผิวดินนะครับ ก็ มาเก็บข้อมูลนะครับ ที่ตั้ง ประปา ระยะ แนววางท่อ ปริมาณชาวบ้าน นะครับ เพื่อจะนำไปออกแบบ สวัสดีครับ สระ ท่าธง จุดตั้งถัง ระบบผลิตประปา ห่างจากมอเตอร์ไซค์ ไป สองร้อยเมตร สำรวจที่ตั้งระบบผลิตถังประปา มาตรฐานทรัพยากรน้ำ ข้อสำคัญคือพื้นที่ เรื่องระดับนะครับ ระดับ ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็ขอบสระจะอยู่ตรงนี้ วันที่ สำรวจครั้งแรกนะครับ ห่างกันประมาณร้อยเมตร ทีนี้กำลังจะเลือก ตัวลงสูบที่ใกล้สระมากที่สุด และพื้นที่ไม่ต่ำ นะครับตอนนี้น่าจะเป็นโซนนี้ ระบบประปาหมู่บ้านแบบผิวดินนะครับ ซึ่งรกร้างนะครับ รกร้าง ไม่ได้ใช้งาน ปัญหาก็คือ คนดูแลนะครับขาดผู้ดูแล ระหว่าง หมู่บ้านและอบต.ซึ่งพอไม่มีผู้ดูแลพอรกร้างก็ ไม่ได้ใช้งาน ทั้งๆที่น้ำประปา ชาวบ้านก็ไม่เพียงพอนะครับ ถังประปายัง ถ้าปรับปรุงยังใช้ได้อยู่ น้ำดิบก็ดีมากนะครับน้ำดิบเยอะ สระอะไรพร้อมนะครับ น่าปรับปรุง น้ำดิบพร้อมนะครับเยอะ แต่เราไม่รู้ใช่ไหมบางหน่วยงานไหน
ของ
ของอะไร
อนามัย
ของอนามัย อนามัยนี่ขึ้นกับอะไร
สาธารณสุขเนี่ย
สาธารณสุขแต่ก่อนนะกี่ปีได้แล้วตัวนี้
เอ้ เกือบสิบปีได้แล้วมั้ง
เกือบสิบปีได้ใช่ไหม
อืม
โอเคโอเคครับครับ
อันนี้
อันนี้ก็เรียกพลุอะไรนะ
ลังควาย
ลาน
ลังควาย
พลุลานควาย เชื่อมต่อมาจากคลองชะชะเมา
อ๋อ
ที่ที่ยะลา
ชะเมา
ใช่ไหมโกตาบาลู
ตาบาโร
แล้วก็เชื่อมต่อจากปัตตานี ยางแดงทุ่งยางแดง รองรับน้ำท่วมเหรอ
ใช่ใช่
ครับครับโอเค อันนี้คือแม่น้ำอะไรนะ
สายบุรี
แม่น้ำสายบุรี ฝั่งนู้นมาจากไหน
นะ
นู่น
ฝั่งนู้นมาผ่านผ่านรามัน
ยะลา ผ่านรามัน
มาจากไอ้นู้น
รามัน
ศรีศรีสาคร
ศรีศรีสาครศรีสาครยะลาไหม
ต้นต้นน้ำศรีสาคร ศรีสาครนราธิวาส
ศรีสาครนราธิวาสมามาที่รามัน
มารามันผ่านผ่านผ่านรามันยาลา
รามันยะลา ผ่านรามันแล้วก็มาตรงนี้ก็คือ
มาท่าธง
มาท่าธงแล้วไปไหนต่อ
ไปสายบุรีต่อ
ไปสายบุรีปัตตานี
ไปจบ ไปจบสายบุรี
ไปจบสายบุรีปัตตานี
อ่า
แล้วไปออกไหน
นั่นแหละไปจบทะเลนั่นแหละ
ไปออกทะเล
ทะเลนั่นแหละเออสายบุรี
ที่ที่แถวนองแรดตรงนั้นเหรอ
อ่า
โอเค โอเค ครับครับ